วันนี้หม่าม้าสั่งอะไร
วันนี้มีกี่กล่องครับ
สามกล่อง
สามที่ไหนล่ะ
สี่กล่องครับ
สี่กล่อง
เพราะเพราะว่านับอันนี้ไปด้วยก็เป็นหนึ่งรวมกัน
อ่ะเปิดกล่องไหนก่อน
เปิดกล่อง เอากล่อง นี้ก่อนครับ
โอเค มา เปิดเลย
วันนี้เป็นคัตเตอร์ของป๊าป๊านะคะ
ครับ
ชื่อ ดูสิ อะไรอะกระถางปลูกต้นไม้ของหมา
แบบว่าไม่ใช่นะ มันมีช้อนด้วยอ่ะ น่าจะเป็น
กระถาง
ไม่ใช่หรอก
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวหยุดหยุด น่าจะเป็นขวดใส่เครื่องเครื่องปรุงอ่ะ
<laughs> ใช่ คนใส่เครื่องปรุง อ่ะ เปิดดูสิ เครื่องปรุงบ้านเราเยอะซะด้วยสิคอปเตอร์ชอบทำอาหารน่ะ กระเด็นเหรอ
นอนนอนเดี๋ยวมันตก
อืมโอ้โหใส่โฟมมาแบบนี้เลยเหรอ <laughs> ขวดแบบนี้เหรอ ต้องมีฐานด้วยเหรอ มันเกะกะเนี่ย อ่ะ ลองดู
ดูสิข้างใน มันเป็น ต้นไม้
อ๋อ
อาจจะต้อง
ป๊าป๊าว่าอันนี้สุดท้ายมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดดูนะ
มันกลับด้านหน่อย
ปึ๊บเออ ใช่ป๊าป๊าว่ามันกลับด้านอยู่ อ่ะ
นี่เย้เย้เย้ อ้าวมันถูกด้านนะนะแบบนี้
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงวางกล้องก่อน
เออ เฮ้ย อ๋อได้แล้ว
นี่ อ้าว จริงๆเหรอ เสียบอันนี้ อ้าว แล้วปิดไงอ่ะ ไม่ใช่แล้ว
เออ แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอจับตรงนี้เสร็จแล้วก็ แบบนี้เหรอ
ไม่น่าใช่นะ มันปิดไม่ได้อะ เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ โอเค สลับด้าน อ่า กลายเป็นขวดกระบองเพชร
ใช่
เอ้ย หรือมาม่าจะซื้อมาใส่ปุ๋ยกระบองเพชร
ไม่นะ
เออ น่ารักดี นี่
ใช่
ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราประกอบให้หมดทุกอันเลยดีไหม
โอเค
โอเค สามขวดเนอะ
ไม่รู้ว่าหม่าม้าจะให้คอปเตอร์หรือไข่
<laughs> เดี๋ยวปิดก่อน
อุ้ย
ปึ๊บ จริงๆถ้าไปใส่ปุ๋ยกระบองเพชรก็น่ารักดีนะดูเข้าเข้าธีม
อืม ใช่
โอเคแต่ถ้าใส่เครื่องปรุงก็น่ารักดีเหมือนกัน
อืมใช่
อ่ะไปกล่องที่สองกัน
ของที่สองแต่อันนี้ถ้าหย่อนแล้วมันแตกได้ด้วยนะอืมมันเป็นแก้ว
<laughs> ใช่มันเป็นแก้ว โอเคเดี๋ยวไปเก็บก่อน
มันไม่ มันไม่ใช่พลาสติก
ไปเปิดกล่องสองกันเอาอันไหนครับ
เอาอันนี้
โอเคมา อะไรเอ่ยอ้าว ป้ารู้แล้ว
อ๋อ
เครื่อง
เอ้ย เอ้ยเขาก็เห็นนะมันเป็น อันนี้
เป็นตะหลิว
จะอยู่
วันนี้เป็นวันแห่งเครื่องครัวอีกแล้ว
เออ
จริงๆของ
เฮ้ย ของเรามีแล้วนะแบบเนี้ย
ใช่แต่ว่ามันเสียแล้วอ่ะมันหลุด
อ๋อ มันหยุดแล้ว
แล้วมันก็ไม่ค่อยสวยก็เลยเอาอันใหม่มา
ใช่ ครับ
อืม
อื
นี่
ม
เออ อ่ะโอเค
ว้าวว้าวฮะ นี่เหมือนเนี่ย
จริงๆมันใช้ดีเหมือนกันนะแต่หัวมันชอบหลุดอะ
เหมือนเป๊ะเลยอ่ะเนี่ย
ไม้กับซิลิโคนมันชอบหลุดออกจากกัน
ใช่
โอเคอ่ะอย่างที่สองไปแล้ว
อย่าง ที่สอง เอ็น
ต่อไป
ไม่
ต่อไปกล่องที่สาม
อืม
อ่ะเปิดที่ก้นเหรอ อืม
ที่ก้น
หืม
กับด้าน
อะไรเอ่ยโอ้
จระเข้
จระเข้มามาซื้อจระเข้มา
ใช่ แต่ว่าน่าจะเป็นตุ๊กตาจระเข้
<laughs> ไม่ใช่หรอกอันนี้มันเป็น
ตุ๊กตาจระเข้
แบรนด์เสื้อผ้า
แบรนด์เสื้อผ้าเขาก็ว่าแล้วเชียว
โอเคไปไปต่อ
อ่าไปต่อกล้อง
ต่อไปกล่องที่สี
ที่ เห็น่ อ่าของที่สี่เลยครับ
โอเค ปึ๊บ
อ่าอือ
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย อะไร นี่
เฮ้ยอะไรแตกได้เปล่า
อ๋อของมามาแน่นอนนะเนี่ย
หวี อ่าคอปเตอร์เอาไหมอ่ะ อืม เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเราก็ซื้อออนไลน์ จบแล้วสี่สี่กล่องวันนี้ไม่มีของคอปเตอร์เลย
แบบนี้มัน มามามีเยอะไม่ใช่เหรอสีม่วงอ่ะ
มันอาจจะเสียแล้วมั้ง
ยังแต่อันนี้ก็อยากได้อ่ะ
<laughs> โอเคหมดแล้วครับไปละ
หมดแล้วครับบ๊ายบา
บ๊ายบายสี่กล่อง
ย บ๊ายบายไม่มีกล่องอื่นอีกแล้วเนี่ยสี่กล่องเนี่ย